สวัสดีครับ วันนี้พบกับรีวิว Infinix Hot 50i นะครับ รุ่นนี้จะเป็นการอัปเกรดสเปคขึ้นมาจากตัว Hot 40i นั่นเอง หน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับ สู้แสงแดดได้ดีขึ้น refresh หน้าจอเนี่ยสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ สเปคหลาย ๆ อย่างเนี่ยโอ้โห มันทำให้น่าซื้อ น่าใช้มาก ๆ และถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับตัว Infinix Hot 50i นะครับ เดี๋ยววันนี้มารับชมรีวิวกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับ ผมต้องฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูกันที่สีที่มีวางจำหน่ายในบ้านเรากันก่อนนะครับ มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับ เรามาดูกันที่สีแรกกันก่อน นั่นก็คือสี Titanium Grey นั่นเองนะครับ ก็คือสีที่ผมได้มารีวิวนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นงานด้านนะครับ ทุกคนเป็นผิวแบบ matte นะ เวลาจับก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยนะครับ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยจะมีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะ ด้านในเนี่ยมีกล้องไว้ใช้งาน 2 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีแฟลช LED นะครับ ซึ่งในส่วนของแฟลชเนี่ยรุ่นนี้สามารถเป็นไฟฉายได้ด้วยนะ พลังส่องสว่างเนี่ยไปไกลจนถึง 5 เมตรเลยครับ ส่วนสีที่2นะครับจะเป็นสี Sleek Black นั่นเองนะครับ หรือว่าสีดำเนาะ สีนี้เหมาะกับคุณผู้ชายมาก ส่วนสีที่3เนี่ยจะเป็นสี Green นั่นเองนะครับ หรือว่าสีเขียวนะ ทีนี้เรามาดูกันที่สเปคของตัวเครื่องกันบ้าง ขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของหน้าจอก่อนละกันนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาอัปเกรดสเปคขึ้นมาใหม่นะครับ การดีไซน์ของหน้าจอรอบนี้นะครับได้เป็นกล้องเจาะรูตรงกลางนะครับ ดีไซน์แบบว่าอย่างหรูเลยนะ ส่วนภายในของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ IPS LCD นะครับ หน้าจอขนาดใหญ่ 6.7 นิ้ว มาพร้อมกับความละเอียด HD+ นะครับ อันนี้แอบเสียดายเหมือนกันเนาะถ้าให้เป็นสัก Full HD Plus อะไรแบบนี้ผมว่าน่าจะขายดีตลาดแตกเลย ในส่วนของการดู Netflix นะครับ รุ่นนี้ถึงแม้ว่าหน้าจอเนี่ยจะได้แค่ HD Plus เท่านั้น แต่การดู Netflix เนี่ยคุณสามารถดูได้ถึง L1 เลยนะ หรือว่า Full HD นั่นเองนะครับ ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอรุ่นนี้ให้มาที่ 262 ppi นะครับ ค่าความสว่างของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้นะครับ อัปเกรดขึ้นมาจากตัว Hot 40i นะ Hot 40i เนี่ยได้เป็นเพียงแค่ 500 nit เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ได้มาสูงถึง 800 nit เลยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถไปใช้งานกลางแจ้งได้ดีกว่าเดิมนะครับ อันนี้ confirm เลยผมได้ลองไป test แล้วนะฮะ มองเห็นพวกตัวหนังสือไอคอนต่างๆเนี่ยได้อย่างชัดเจนเลยครับ ในส่วนของ refresh หน้าจอนะครับ ในส่วนนี้ก็อัปเกรดสเปคขึ้นมาใหม่นะครับ รุ่นนี้ได้มาสูงสุดอยู่ที่ 120 เฮิรตซ์นะครับหรือจะเลือกเป็นแบบ 90 เฮิรตซ์ก็ได้ 60 เฮิรตซ์ก็ได้ หรือจะใช้ฟังก์ชันการสลับอัตโนมัติก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของการแบ่งหน้าจอนะครับรุ่นนี้ถึงแม้ว่าจะราคาประหยัดราคาถูกแต่ก็แบ่งหน้าจอได้นะครับแบ่งเป็น 2 ส่วนด้านบนด้านล่างแบบนี้ก็ได้นะหรือจะสลับด้านล่างขึ้นไปด้านบนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสามารถที่จะย่อขยายหน้าต่างได้ด้วยหรือใครจะทำเป็นหน้าต่างลอยก็ได้นะครับ Facebook เป็นกรอบเล็กๆพื้นหลังเป็น YouTube แบบนี้ก็สามารถทำได้ครับในส่วนของ multi-touch นะครับรุ่นนี้แอบเสียดายเหมือนกันทุกคนสามารถสัมผัสบนหน้าจอพร้อมกันเนี่ยได้สูงสุดแค่ 5 จุดเท่านั้นเองนะแต่ที่เด็ดคือรุ่นนี้เขามี Always On Display มาให้ใช้งานด้วยนะครับครั้งแรกเลยของจอ LCD นะฮะเราสามารถที่จะปรับแต่งรูปแบบของนาฬิกาได้นะมันจะมีรูปแบบสำเร็จรูปเนี่ยมาให้เลือกใช้งานเยอะเลยครับซึ่งเราสามารถปรับแต่งได้ตามใจเลยปรับพวกตัวหนังสืออะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้นะเวลาที่เราต้องการดูนาฬิกาดูข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่ต้องปลดล็อกหน้าจอแล้วทุกคนสามารถดูบนหน้าจอสีดำได้เลยครับในส่วนของการโคลนแอปนะครับรุ่นนี้สามารถโคลนได้หลายแอปเลยนะซึ่งแอปไหนที่มันรองรับเนี่ยมันก็จะขึ้นรายชื่อมาแบบนี้เลยครับแต่ว่าในส่วนของแอปเกมเนี่ยรุ่นนี้ยังไม่รองรับนะมาดูกันที่ไฟฉายกันหน่อยนะครับทุกคนรุ่นนี้ทางแบรนด์เขาเน้นมาเหมือนกันนะเพราะว่าสามารถส่องสว่างได้ไกลถึง 5 เมตรเลยนะครับซึ่งมีทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันนะครับเรามาดูกันที่โหมดไฟฉายหลังกันก่อนเลยครับโหมดนี้ก็จะเป็นการใช้ไฟฉายด้านหลังนั่นแหละสามารถส่องสว่างได้ไกลในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีโหมดไฟฉายหน้านะครับไฟฉายหน้าเนี่ยก็จะเป็นการเปิดแฟลชนั่นเองนะครับซึ่งเป็นแฟลชด้านหน้าเนาะความสว่างเนี่ยอาจจะไม่ได้สว่างเท่ากับไฟฉายหลังนะครับโหมดต่อมาเนี่ยจะเป็นโหมดไฟฉายหลังและสว่างขึ้นนะครับโหมดนี้ผมแนะนำเลยนะค่อนข้างที่จะสว่างมากๆเลยทุกคนสามารถส่องสว่างเวลาเดินตอนกลางคืนได้สบายๆเลยครับและโหมดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นโหมด 360 องศานะครับโหมดนี้ก็คือการเปิดไฟแฟลชด้านหลังและด้านหน้านั่นเองนะครับสามารถที่จะส่องสว่างได้รอบตัวนะครับทีนี้เรามาดูกันที่สเปคของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับทุกคนรุ่นนี้นะครับกล้องหน้าเนี่ยได้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับถ้าไปเทียบกับ Hot 40i รุ่นก่อนหน้านั้นเนี่ย Hot 40i ดีกว่านะได้ความละเอียดมาที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับแต่ผม confirm เลยนะว่าอย่าเพิ่งไปดูที่จำนวนพิกเซลนะครับซอฟต์แวร์ของรุ่นนี้ให้มาดีมากถ่ายรูปสวยอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของกล้องหลังเนี่ยให้มาใช้งาน 2 ตัวนะครับกล้องหลักความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลนะครับมาพร้อมกับเลนส์ AI นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราไปเทียบกับตัว Hot 40i นะครับ Hot 40i เนี่ยได้มาที่ 50 ล้านพิกเซลเนาะก็ถือว่ากล้องหลังเนี่ยไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับผมว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะถ้าใครเน้นในเรื่องของการถ่ายเซลฟี่หรือว่าการถ่ายคนเนี่ยผมว่าซอฟต์แวร์เขาจูนออกมาได้ลงตัวมากนะครับซอฟต์แวร์ของรุ่นนี้มันจะมีความละมุน มีความฟุ้งฟิ้งอะไรแบบนี้นะฮะคล้ายๆกับแบรนด์ Oppo Vivo เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าคุณผู้หญิงเนี่ยจะต้องชอบอย่างแน่นอนนะครับทีนี้เรามาดูกันที่การถ่ายรูปกันบ้างเริ่มจากกล้องหน้าเลยแล้วกันนะครับในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยต้องบอกว่ารอบนี้ Infinix ทำออกมาได้ดีมากนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยโอ้โหคุณผู้หญิงจะต้องชอบอย่างแน่นอนนะ skin tone ของรุ่นนี้นะครับมันจะมีความแบ๊วดูฟุ้งฟิ้งกว่ารุ่นที่ผ่านมาอย่างตัว Hot 40i อย่างแน่นอนนะครับการเกลี่ยผิวเนี่ยทำได้เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นและดูละมุนมากส่วนการตัดขอบระหว่างตัวแบบกับฉากหลังเนี่ยก็ตัดได้เนียนกริบเลยครับ มาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับสำหรับกล้องหลังแล้วเนี่ยการถ่ายคนผม test มาให้ดูจะมีเทียบทั้งโหมด Beauty และโหมดรูปบุคคลนะครับถือว่าถ่ายได้ดีไม่แพ้กล้องหน้าเลยนะซึ่งผมจะใช้ระยะ 1.5x นะครับในการถ่ายซึ่งมุมมองเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับสายตามนุษย์ที่สุดและการเกลี่ยผิวเนี่ยเกลี่ยได้เรียบเนียนดี skin tone ของผิวเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูละมุนเท่ากับกล้องหน้านะส่วนการตัดขอบเนี่ยก็ตัดได้ดีเลยครับตัดได้เนียนมากแทบจะไม่มีส่วนที่เบลอเนี่ยกินเข้ามาในตัวแบบเลยอาจจะมีปัญหาบ้างนิดหน่อยนะก็คือถ้าถ่ายระยะเต็มตัวเนี่ยฉากหลังบางครั้งมันอาจจะไม่เบลอให้นะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยถือว่าการถ่ายคนเนี่ยถ่ายได้สวยเลยครับ ส่วนการถ่ายวิวถ่ายอาหารเนี่ยถ่ายได้ชัดเจนดีมากทุกคนสีสดสว่างซึ่งผมใช้โหมด AI Cam ในการถ่ายนะครับ ส่วนวิดีโอกล้องหลังนะครับอัดได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น 2K 30 frame rate นะครับวิดีโอเนี่ยถ่ายได้ชัดเจนดีมากแต่อาจจะเหมาะกับการถ่ายในคาเฟ่หรือถ่ายในที่โล่งมากกว่านะเพราะจะเห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจนนะครับส่วนการถ่ายกลางแจ้งอาการแสงวูบวาบเนี่ยก็มีบ้างเหมือนกันนะและอาจจะถ่ายย้อนแสงได้ไม่ดีเท่าไหร่นักทีนี้มาดูกันที่วิดีโอกล้องหน้ากันบ้างนะครับวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยก็ถือว่าถ่ายได้ชัดเจนดีไม่แพ้กับกล้องหลังเลยนะทุกคนสีสันความสว่างเนี่ยดีเลยครับตัวนี้แต่อาจจะเหมาะกับการยืนถ่ายอยู่กับที่มากกว่านะครับใครสาย vlog อะไรแบบนี้เนาะไม่เหมาะกับการเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยนะเพราะวิดีโอเนี่ยมีอาการสั่นที่ค่อนข้างแรงเลยครับมาถึงเรื่อง CPU กันแล้วนะครับทุกคนนะรุ่นนี้นะครับชิปเซตได้เป็นตัว MediaTek Helio G81 นะครับชิปเซตเนี่ยขนาดอยู่ที่ 12 นาโนเมตรนะการ์ดจอได้เป็นตัว Mali G57 นะครับในส่วนของคะแนน AnTuTu เนี่ย test มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่ 258,671 คะแนนนะครับซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเคลมมาว่าสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลเนี่ยยาวนานถึง 48 เดือนเลยนะซึ่งในเรื่องของ CPU เนี่ยถ้าจะว่ากันตามตรงก็มันไม่ได้เป็นตัวแรงมากนะครับอาจจะเหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปสายโซเชียลเล่นเน็ตท่องเว็บดูหนังอะไรแบบนี้มากกว่านะครับแต่ถ้าบอกว่าใครจะในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยอาจจะเหมาะกับการปรับกราฟิกแบบต่ำสุดเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันนะครับเอาเรามาดูกันที่การเล่นเกมกันหน่อยนะครับซึ่งเกมแรกเนี่ยจะเป็นเกม ROV นะครับกราฟิกต่างๆเนี่ยผมปรับสุดได้ตามนี้เลยครับสำหรับเกมเนี้ยถือว่าเล่นได้ดีเลยนะทุกคนโดยในช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆนะครับช่วงปล่อย skill พร้อมกันหลายๆคนเนี่ย frame rate ร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 57 นะก็ถือว่าร่วงลงมาเยอะเหมือนกัน โดยที่ช่วง frame rate ร่วงลงมาที่ 50 เนี่ยอาจจะแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าบอกว่าเป็น fight เล็กๆเนี่ย frame rate ร่วงลงมาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ประมาณ 58 ถึง 60 เท่านั้นเองนะ feeling การ touch ของจอเนี่ยก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ touch ได้ดีตาม rate ราคา ถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม 10 ผมให้ไปที่ 8.5 คะแนนเลยครับ เกมที่ 2 จะเป็นเกม Free Fire นะครับกราฟิกอยู่ที่ราบรื่นนะครับระดับ frame rate เนี่ยอยู่ที่ขั้นสูง จากการที่ลองเล่นมาเนี่ยการปรับกราฟิกแบบราบลื่นเหมาะกับตัวเครื่องรุ่นนี้เลยนะ ไม่ฝืนสเปคตัวเครื่องจนเกินไปด้วยนะครับความลื่นไหลในการเล่นเกมเนี่ยเนื่องจากว่าตัวชิปไม่ได้แรงมากนะครับก็เลยอยู่แค่ระดับพอเล่นได้ซึ่งถ้าหากว่าเรามาเทียบกับ rate ราคาค่าตัวแล้วเนี่ยเล่นได้ประมาณนี้ ผมว่าไม่แย่นะทุกคนอยู่ในระดับที่ผมพอใจเลยแหละ การ pan เป้าตามติดศัตรูภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูเนียนตามมากนัก หรือเวลาหมุนตัวอาจจะมีอาการสะดุดบ้างเล็กน้อยนะครับส่วนอาการ lag แบบหนักๆเลยเนี่ยผมว่ายังไม่เจอนะเท่าที่เล่นมานะครับถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม 10 ผมให้ไป 8 คะแนนเลยครับเกมที่ 3 จะเป็นเกม PUBG นะครับซึ่งก่อนการเล่นเกมเนี่ยเราสามารถเข้าไปแถบด้านข้างนะครับหรือว่าแถบ X Boost นั่นเองเพื่อปรับการทำงานของ CPU และ GPU ก่อนการเล่นเกมได้นะครับมีทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันโหมดแรกคือโหมดประหยัดพลังงานนะครับโหมดที่ 2 ก็คือโหมดสมดุลโหมดที่ 3 ก็คือโหมดประสิทธิภาพสูง ซึ่งผมเลือกมาที่โหมดนี้นะครับส่วนการตั้งค่ากราฟิกเนี่ยผมจะปรับตามนี้เลยทุกคนกราฟิกอยู่ที่ลื่นไหลนะครับ frame rate เนี่ยอยู่ที่ Ultra ก่อนอื่นเลยเนี่ยมาดูกันที่ตัว gyroscope กันก่อนเลยนะคะตัว gyroscope ของรุ่นนี้อาจจะมีอาการหน่วงบ้างเหมือนกันนะครับทุกคนซึ่งอาจจะทำให้การกะระยะการยิงเนี่ยทำได้ยากในเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมเนี่ยผมว่าการปรับกราฟิกแบบนี้อยู่ในระดับพอเล่นได้นะครับประมาณเดียวกันเลยกับเกม Free Fire นะอาจจะไม่ถึงกับลื่นปื๊ดซะทีเดียวแต่ถ้ามาเทียบกับราคาค่าตัวแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวผมว่าก็ไม่แย่นะทุกคนคือชิปตัว G81 เนี่ยมันเล่นได้ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับถ้าใครอยากจะเล่นได้ลื่นกว่านี้ให้ปรับ frame rate ลดลงมาที่ระดับสูงก็ถือว่าลื่นกว่านี้แน่นอนนะครับส่วน feeling การ touch ของจอเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆนะครับเรียกว่า touch ได้ดีตาม rate ราคาแบบนี้ดีกว่านะซึ่งผมเนี่ยเล่นเกมไป 60 นาทีนะครับแบตเตอรี่ลดลงไป 14% นะครับผมเปิดแสงหน้าจอประมาณ 70% เนาะอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 42 องศานะครับส่วนบริเวณอื่นๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 37 กว่าๆไปจนถึง 40 กว่าๆนั่นเองนะคะถ้าเราไปเทียบคะแนนความลื่นเต็ม 10 เนี่ยผมให้ไป 8 คะแนนเลยครับมาถึงเรื่องแรมกับรอมกันแล้วนะครับทุกคนรุ่นนี้มาพร้อมกับแรม4 กิกนะครับพร้อมกับฟังก์ชัน Extended RAM นั่นเองนะครับไปดึงพื้นที่ของรอมมาแปลงเป็นแรมนะแปลงได้สูงสุดอยู่ที่4 กิกนะครับเท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของแรมสูงสุดอยู่ที่8 กิกเลยครับและในส่วนของรอมเนี่ยถือว่าให้มาเยอะเลยนะอยู่ที่ 256 กิกนะครับรอมรุ่นนี้จะเป็นแบบ eMMC เวอร์ชัน 5.1 นะครับถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอนะครับสามารถซื้อ micro SD card เนี่ยมาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้รองรับสูงสุดอยู่ที่2 เทราไบต์ครับเรามาดูกันที่ผลคะแนนการ test การอ่านเขียนของรอมกันหน่อยก็แล้วกันนะครับซึ่งประสิทธิภาพในการอ่านเนี่ยอยู่ที่ 320 เมกต่อวินาทีนะครับประสิทธิภาพในการเขียนเนี่ยอยู่ที่ 243 เมกต่อวินาทีนะครับมาถึงเรื่องแบตเตอรี่กันแล้วนะครับทุกคนรุ่นนี้ให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 18 วัตต์นะครับซึ่งชาร์จแบต 41 นาทีเนี่ยก็ได้แบตเตอรี่มาแล้ว 50% นะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยรุ่นนี้มี Bypass Mode มาให้ใช้งานด้วยนะครับเราสามารถตั้งค่าได้นะว่าจะให้เริ่มใช้ตอนที่แบตเตอรี่เนี่ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับจะมีตั้งแต่ 20 30 40% นะครับโดยที่กระแสไฟเนี่ยจะข้ามแบตเตอรี่ไปเข้าที่เมนบอร์ดโดยตรงเลยนะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยไม่เสื่อมนั่นเองนะครับแล้วรุ่นนี้นะครับยังมีแถบ Dynamic Bar มาแจ้งเตือนด้วยนะอยู่บนบริเวณหน้าจอนะครับไว้แจ้งเตือนจำนวนแบตเตอรี่เนี่ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งเตือนเวลาคนโทรเข้าหรือว่าแจ้งเตือนเวลาที่เล่นเพลงนั่นเองนะครับในส่วนของเวอร์ชัน Android เนี่ยมาพร้อมกับ Android 14 นะครับเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยแล้วก็มีการครอบทับด้วย XOS เวอร์ชัน 14.5 นะครับ Wi-Fi เนี่ยรองรับได้ 2 ความถี่นะครับก็คือ 2.4 GHz และ Wi-Fi 5.0 ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของงานลำโพงเนี่ยรุ่นนี้ถือว่าได้มาดีเลยนะครับมาพร้อมกับลำโพง 2 ตัวนะสามารถเพิ่มระดับความดังเนี่ยให้ไปจนถึง 300% ได้ด้วยนะครับตัวเครื่องมาพร้อมกับระบบเสียงของ DTS อีกต่างหากนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็จะเปิดสักประมาณ 70-80% นะครับต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
เดือนมนอับแสงอ่อนแรงเมื่อคิดถึงกันภาพความจำน้องยังผูกพัน อายคิดฮอดกันบ่น้อยสายอายเอ๋ย จะผ่านคืนนี้ยังไงข้างกายไม่มีเธออยู่ อยากบอกให้รู้ฉันคงต้องตายถ้าขาดเธอ อยากกอดเธอไว้
ก็ได้แต่ฝันไป ไม่กลายเป็นจริงสักทีก็ได้แต่รอทั้งปี และฉันต้องเหงาอย่างนี้ถึงเมื่อไหร อยากมีคนรัก
ส่วนค่ามาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะครับรุ่นนี้จะอยู่ที่ IP54 นะครับก็คือกันพวกละอองน้ำละอองฝนได้ หรือว่าน้ำกระเซ็นมาใส่อะไรแบบนี้กันได้ ไม่สามารถเอาตัวเครื่องเนี่ยไปจุ่มน้ำเพื่อเทสได้นะไม่อย่างนั้นนี่คือเครื่องพังอย่างแน่นอน ทีนี้เรามาดูกันที่อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องกันบ้างนะครับทุกคนชิ้นแรกเลยเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับซึ่งสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 18 วัตต์นะครับชิ้นที่2เนี่ยจะเป็นสาย USB นั่นเองนะครับซึ่งพอร์ตเนี่ยเป็นพอร์ต Type C นะเป็นแบบ A to C นะครับชิ้นที่ 3 จะเป็นเคสแบบแข็งนะครับเป็นงานใสนะและในส่วนของฟิล์มกันรอยเนี่ยเขาติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นฟิล์มใสและชิ้นสุดท้ายเนี่ยที่เขาแถมมาจะเป็นเข็มจิ้มซิมครับมาดูกันที่เรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับ Infinix Hot 50i เนี่ยเปิดตัวราคาอยู่ที่ 3,999 บาท เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้าง ราคานี้สเปคเนี้ยสามารถที่จะคอมเมนต์มาเพื่อพูดคุยกันได้นะครับผมจะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน ก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมเนี่ยไม่มากก็น้อยนะซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจสินค้านะครับทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้นะรับรองได้เลยว่าลิงก์ที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่รับชมและก็ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ